สวัสดีครับ พนมรุ้งถามมาตอบไปวันนี้อยู่กับผมเชฟกวินเจ้าของร้านอารมณ์ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่เกิดขึ้นในครัวกับคำถามที่มีอยู่ว่าเราจะมีวิธีย่างปลาแซลมอนอย่างไรไม่ให้ติดกระทะ วิธีง่ายๆที่จะทำให้หนังปลามาติดกับกระทะนะครับคือหนึ่งเลยเราซับหนังปลาให้แห้งเราก็จะใช้กระดาษซับตัวปลาให้แห้งก่อนนะครับเพื่อจะทำให้หนังปลาแห้งที่สุดตอนเราย่างเนี่ยจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ใช้เกลือนะครับโรยไปที่หนังปลานิดหน่อยนะครับบางๆโรยให้ทั่วนะครับ แค่นี้เราก็พร้อมย่างแล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็ตั้งกระทะใช้ไฟแรงก่อนเลยนะครับเพื่อจะให้กระทะร้อนก่อนนะครับเมื่อกระทะเขาเริ่มร้อนแล้วเราก็จะหรี่ไฟลงเป็นไฟ เบานะครับกึ่งกลางเลยนะครับ พอเราอุ่นไฟจนมีฟันขึ้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเกลือนะครับไปโรยที่กระทะอีกนิดนึง แล้วก็เอาชิ้นปลาที่เราซับแล้วนะครับเอาส่วนหนังลงไป ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ 4-5 นาทีนะครับ อันนี้พอเราย่างไปสักประมาณ3นาทีครับเราก็ลองมาขยับปลาดูนะครับแงะลองค่อยๆแงะดูนะครับว่าหนังเราพอใจแล้วหรือยังครับดูจากสีนะครับถ้ามันขึ้นสีทองแล้วก็จะได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราจะย่างต่ออีกนะครับประมาณ1นาที เมื่อเราเช็คส่วนหนังก็จะได้แล้วนะครับเราก็จะกลับเอาส่วนที่เป็นด้านเนื้อนี้ลงนะครับ อันนี้เราย่างต่ออีกประมาณสัก1นาทีนะครับ ที่เราได้ในส่วนของเนื้อแล้วนะครับเราก็จะกลับเอาด้านข้างเพื่อจะให้เขาสุกด้านซ้ายขวาอีกรอบนึงนะครับ ปลาแซลมอนเนี่ยเราจะไม่ย่างนานนะครับเพื่อให้ข้างในมันมีความนุ่มอยู่มีความฉ่ำอยู่นะเพราะนั้นเราจะย่างในส่วนของเนื้อเนี่ยไม่นานเท่ากับส่วนหนังนะครับพอเราได้หนังในส่วนตรงนี้เรากรอบแล้วเราพอใจกับสิ่งที่เราได้แล้วนะครับเราย่างด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านล่างเนี่ยแค่เอาสีของเขานิดหน่อยนะครับ เมื่อเราพอใจในสีทุกด้านของปลาแล้วนะครับเราก็จะเอาปลาที่เราได้ขึ้นพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการย่างปลาให้หนังกรอบแบบนี้แล้วก็ไม่ติดกระทะแบบนี้นะครับทุกท่านสามารถเอาไปลองทำที่บ้านกันได้ครับผม ถ้าใครมีคำถามนะครับที่เกิดขึ้นภายในครัวก็สามารถฝากคำถามไว้ในเพจพนมรุ้งไลฟ์ก็จะมีเชฟคอยมาตอบคำถามให้วันนี้พนมรุ้งถามมาตอบไปหมดเวลาลงแล้วผมเชฟกวินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ